ในคลิปนี้ก็มีเทคนิคในการใช้งานแอป LumaFusion มาฝากเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ เผื่อว่าใครที่ยังไม่ทราบวิธีนี้นะ วิธีที่เอามาฝากกันก็คือการไดคัตรูปภาพจากคลังรูปภาพของเรา แล้วก็เอามาใช้กับแอป LumaFusion นะครับ ผมเคยทำคลิปสอนวิธีการไดคัตจากฟีเจอร์ที่มาพร้อมกับ iOS สิบหก ไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ ในคลิปนี้ก็จะคล้ายๆกันครับ แต่ว่าจะเพิ่มเติมนิดนึงก็คือในการเอามาใช้งานในแอป LumaFusion นั่นเองนะครับ สมมุติว่าผมทำงานตัดต่ออยู่แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ต้องการที่จะเอารูปภาพที่เป็นรูปภาพไดคัตเอามาวางซ้อนทับเพื่อจะทำงานตัดต่อนะครับ ผมก็ง่ายๆครับไปที่คลังรูปภาพของเรา สมมุติว่าเรามีรูปภาพอยู่แล้วใช่ไหมครับ ในคลังรูปภาพเราก็เข้ามาที่รูปภาพที่เราต้องการนะครับ ไปดูสักภาพหนึ่งสมมุติว่าผมจะใช้รูปภาพนี้มาใช้งานตัดต่อบนแอป LumaFusion ผมก็ใช้นิ้วนะครับ แตะไปที่หน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วก็ขยับนิดนึง รูปภาพมันจะลอยขึ้นมาแบบนี้ถูกไหมนั่นเท่ากับว่าตอนนี้รูปภาพถูกไดคัตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราอย่าเพิ่งปล่อยมือนะ แต่ว่าใช้อีกนิ้วนึงหรืออีกมือนึงนะครับ สไลด์แอปนี้ปิดไปนะครับ แล้วก็ไปเปิดแอป LumaFusion ขึ้นมา ในขณะนี้ก็คือยังไม่ปล่อยมือนะ เรามาปล่อยมือในตอนที่แอป LumaFusion เปิดขึ้นมานะครับ ปล่อยตรงไหนก็ได้นะครับ ปล่อยไปเลยปุ๊บ ภาพนี้ก็จะถูกไดคัตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอามาไว้ในแอป LumaFusion ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการเช็คว่ารูปภาพเราอยู่ที่เมนูไหนแล้วก็โฟลเดอร์ไหนนะครับ ให้มาที่เมนูด้านบนตรงนี้นะครับ เมนู Source จะอยู่ในเมนู Import นะครับ คลิกเข้ามาก็จะอยู่ในส่วนของโฟลเดอร์ Share ตัวนี้นะครับ คลิกเข้ามา จะเจอรูปภาพที่เราไดคัตเอามาวางไว้นะครับอ่ะเราก็ลากมาใช้งานได้เลย วางซ้อนทับไว้บน layer นะครับ แบบนี้เนี่ยครับ เราก็ใช้งานได้เลย เข้าไปแก้ไขได้ด้วยนะครับ จะขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือขยายให้เล็กหรือให้ใหญ่เนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะครับ การไดคัตจะเนียนหรือไม่เนียนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับภาพพื้นหลังที่มีอยู่ในรูปภาพนั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าภาพพื้นหลังเป็นภาพที่สีตัดกับตัววัตถุที่เราต้องการจะไดคัตเนี่ยก็จะทำให้การไดคัตดูเนียนแล้วก็ทำได้ง่ายด้วยนะครับ แค่นี้เองครับ ทีนี้รวมถึงไฟล์ที่เป็นคลิปวิดีโอด้วยนะ สมมติว่าเรามีคลิปวิดีโอนะครับ อันนี้จะเป็นภาพนิ่งใช่ไหมเราไดคัตไปใช้งาน แต่ถ้าเราต้องการไดคัตจากภาพที่มีอยู่ในคลิปวิดีโอก็สามารถทำได้นะ เดี๋ยวผมลองอันนี้ละกัน อ่านี้เป็นไฟล์วิดีโอนะครับ เราก็เลื่อนหาช็อตที่เราต้องการจะไดคัตสมมติเอาช็อตนี้นะครับทำเหมือนเดิมครับ จิ้มที่หน้าจอค้างเอาไว้นะครับ ให้มันเป็น pop-up ลอยขึ้นมาแบบนี้นะ จิ้มค้างแล้วก็ขยับนิดนึงนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็สไลด์ไปที่แอป LumaFusion นิ้วยังไม่ปล่อยนะครับ แต่ว่าใช้อีกมือหนึ่งช่วย แล้วเราก็มาวางใส่เหมือนเดิมครับ รูปภาพก็จะถูกแคปมาจากคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ของแชร์เหมือนเดิมนะครับ เอามาใช้งานได้เลย เนี่ย เท่านี้เองครับ แล้วเข้าไปปรับแต่งได้เหมือนเดิม อะไรแบบนี้นะครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ การไดคัตรูปภาพจากคลังรูปภาพของเรา แล้วก็เอามาใช้งานบนแอป LumaFusion ด้วยวิธีง่ายๆ ไม่ต้องไปไดคัตผ่านแอปอื่นๆเลยนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับ เรื่องความเนียนเนี่ยต้องดูอีกทีหนึ่งนะ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วก็ลบทิ้งครับ ลบทิ้ง วิธีการลบก็คือเนี่ยครับ เลือก รูปที่อยู่ในคลังมันนะครับ แล้วก็คลิกที่ถังขยะแล้วก็ delete ลบไปได้เลย เท่านี้เองครับ คลิปนี้ก็มีเพียงสั้นๆเท่านี้ครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ